สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะบิ่มก็จะมาพาทุกคนนะคะ มาทำความรู้จักกับหนุ่มตุรกีให้มากขึ้นนะคะ หัวข้อที่จะทำในวันนี้นะคะ ก็จะเกี่ยวกับหนุ่มตุรกีนะคะ ตามปกคลิปเลยค่ะ 5 ข้อควรรู้นะคะ ก่อนคบผู้ชายตุรกีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับหนุ่มตุรกีให้มากขึ้นนะคะ ว่าหนุ่มตุรกีเนี่ยมีนิสัยเป็นยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราคบกับหนุ่มตุรกีแล้วเนี่ย หรือว่าถ้าคบมาแบบจริงจังแล้วถึงขั้นจะแต่งงานแล้วเนี่ย มีอะไรบ้างที่เราน่าจะรู้นะคะ ที่เราควรที่จะรู้ไว้ก่อนเลยนะคะ คลิปนี้บิ่มก็สรุปมา 5 ข้อนะคะ ที่คิดว่าสำคัญจริงๆนะคะ ที่คิดว่าเราน่าจะรู้ไว้นะคะว่านิสัยของหนุ่มตุรกีเนี่ยเขาเป็นแบบไหนนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบนะคะ ก็จะรู้จักกับหนุ่มตุรกีมากขึ้นนะคะ ว่ามีนิสัยใจคอเป็นยังไงนะคะ ซึ่งแต่ละคนแน่นอนแหละก็มีพื้นฐานนิสัยไม่เหมือนกันแน่นอนเนาะ แล้วก็ตัวของบิ่มเองเนี่ยบิ่มก็ได้มาเจอในสังคมแบบนี้นะคะ ที่บิ่มจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังเนี่ยก็คือสิ่งที่บิ่มเห็นนะคะ ก็จากสามีจากสิ่งสภาพแวดล้อมรอบข้างนะคะ บรรดาเพื่อนๆของสามีหรือว่า สภาพแวดล้อมต่างๆที่บิ่มเจอนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ อาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจใครหลายๆคนนะคะ บิ่มก็จะมาเล่าในส่วนที่บิ่มได้เจอนะคะ ได้คลุกคลีกับคนตุรกี มาดูข้อแรกกันเลยนะคะ โดยพื้นฐานแล้วเนี่ย คนตุรกีเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเก็บอารมณ์นะคะ พอเราคบกับหนุ่มตุรกีเนี่ย เราก็จะรู้ได้เลยนะคะ ว่าคนตุรกีเขาจะไม่เก็บอารมณ์เลยนะคะ ชอบก็คือชอบ ไม่ชอบก็บอกไม่ชอบนะคะ กลายเป็นว่าเขาอะค่อนข้างจะแบบ ถ้าไม่ชอบก็คือไม่ชอบ ขี้หึงขี้หวงอะไรเขาก็จะแสดงออกมาแบบนั้นเลยนะคะ ข้อนี้นะคะบิ่มก็ขอการันตีเลยนะคะ ว่าผู้ชายตุรกีเขาค่อนข้างจะแสดงอารมณ์ออกมาแบบชัดเจนมากๆนะคะ แล้วก็พูดจาตรงไปตรงมามากนะคะ มันก็เป็นทั้งข้อดีข้อเสียนะคะ ข้อดีเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบชัดเจนดี แล้วก็เข้าใจอะไรง่ายๆนะคะ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยเราอาจจะต้องปรับตัวหน่อยนะคะ ตัวเราเองนะคะ เราก็เป็นผู้หญิงนะ ผู้หญิงไทยด้วยก็จะค่อนข้างแบบเก็บอารมณ์ ไม่ค่อยแสดงอาการอะไร พอโกรธโมโหอะไรเราก็จะค่อนข้างเก็บอารมณ์นะคะ แต่ว่าตรงกันข้ามกับหนุ่มตุรกีเลยนะคะ จะไม่เก็บอารมณ์เลย โกรธโมโห มีความสุขอะไรเขาก็จะแสดงออกมาแบบชัดเจนเลยนะคะ ข้อที่2นะคะ ก็คือเรื่องศาสนานะคะ อันนี้สำหรับใครที่คุยกับหนุ่มตุรกีจนถึงขั้นที่จะแบบ อาจจะตกลงปรงใจแต่งงานกันนะคะ หรือว่าเรื่องนี้ก็น่าจะคุยกันก่อนเลยนะคะ เรื่องศาสนา เพราะว่าส่วนใหญ่นะคะ เขาก็นับถือศาสนาอิสลามนะคะ ซึ่งถ้าแต่งงานมาเป็นสะใภ้ตุรกีแล้วเนี่ย แน่นอนแหละว่าเราอาจจะต้องได้เปลี่ยนศาสนานะคะ หรือว่าต้องคุยกับหนุ่มตุรกีก่อนเลย คุยกับแฟนตุรกีของเรานะคะ ว่าแต่งงานแล้วเนี่ยเราต้อง เปลี่ยนศาสนาต้องแต่งตัวคลุมฮิญาบไหมนะคะ เราก็ต้องคุยกับแฟนของเราก่อนนะคะ เพราะว่าบางครอบครัวนะคะเขาก็จะไม่เคร่งศาสนานะคะ บางครอบครัวเขาก็เคร่งศาสนานะคะ ก็ต้องให้ฝ่ายหญิงเนี่ยเปลี่ยนศาสนา หรือบางครอบครัวก็แค่เปลี่ยนศาสนาไม่ต้องแต่งตัวแบบเป็นชาวมุสลิมเลยก็มีนะคะ ข้อนี้นะคะก็น่าจะคุยกับแฟนชาวตุรกีของเราให้เข้าใจกันเลยนะคะ ตกลงให้เข้าใจกันก่อนเลยว่าเรื่องศาสนาเนี่ยจะเอายังไงนะคะ จะเป็นยังไง ข้อที่3นะคะ อันนี้เป็นลักษณะนิสัยเด่นของคนตุรกีเลยนะคะ แล้วก็หนุ่มตุรกีแน่นอนเลย ถ้าใครคุยกับหนุ่มตุรกีนะคะ นี่ต้องเจอแน่นอนเลยก็คือเป็น เจ้าหนูจำไมนะคะ ผู้ชายตุรกี คนตุรกีเลยค่ะ เขาจะชอบถามมากๆนะคะ ช่างพูดช่างถาม ช่างคุย คุยมาก พูดมาก <laughs> แล้วก็ถามมากเลยค่ะ จะถาม แบบถามลงไปรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะเพื่อนๆ ไม่ใช่ถามแบบเล่นๆนะคะ เขาถามจริงจังมากนะคะ หมายว่าคนไทยที่ได้มาอยู่ตุรกีนะคะ หรือว่าได้คุยกับหนุ่มตุรกีเนี่ยต้องได้เจอแน่ๆ ก็คือคนตุรกีเขาจะชอบถามนะคะ ถามจนเรารู้สึกว่ามันแบบมันเกินเลยไปเป็นเรื่องส่วนตัวอย่างนี้นะคะ แต่ว่าคนตุรกีเขามองเป็นเรื่องธรรมดามากๆ อันนี้บิมบอกเลยนะคะว่าสำหรับใครที่คุยกับหนุ่มตุรกีเนี่ยต้องทำใจไว้เลยนะคะว่า คนตุรกีผู้ชายตุรกีเนี่ยเขาช่างพูดช่างถามมากๆนะคะ เลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ อันนี้ต้องทำใจไว้เลยว่าเราต้องได้เจอแน่ๆนะคะ ถ้าเกิดว่าคบหนุ่มตุรกี ข้อที่4นะคะ ข้อนี้ก็อาจจะแบบค่อนข้างลึกหน่อยนะคะสำหรับใครที่คุยกับหนุ่มตุรกี คุยแบบมั่นใจแล้วว่าจะตกลงปรงใจจะแต่งงานนะคะ มาอยู่ที่นี่ ข้อนี้นะคะก็คือเรื่องสินสอดนะคะ คนตุรกีนะคะเขาก็มีสินสอดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะไม่เหมือนที่ประเทศไทยเรานะคะ เขามีวัฒนธรรมการแต่งงานวัฒนธรรมสินสอดเหมือนกันนะคะ แต่ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะคะ บิมพูดโดยรวมก่อนแล้วกันนะคะ ก็คือคนตุรกีเนี่ยเขาก็มีสินสอด แต่ว่าสินสอดเนี่ยก็จะไม่เหมือนกับประเทศไทยเรานะคะ ซึ่งผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยก็คือจะช่วยกันนะคะ ฝ่ายชายจะออกค่างานแต่งหรือฝ่ายหญิงจะออกค่าทำบ้านหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะคุยกันตกลงกันนะคะ ซึ่งจะไม่เหมือนบ้านเราคือฝ่ายชายจะเป็นคนเอาสินสอดมาให้ฝ่ายหญิงอย่างเดียวนะคะ ก็ต้องคุยกับแฟนชาวตุรกีให้เข้าใจนะคะ ว่าเขาต้องมีสินสอดให้กับเรา หรือว่าเราต้องการค่าเลี้ยงดูอะไรไหมอย่างนี้ก็ต้องบอกให้เขาเข้าใจให้เขาชัดเจนไปเลยนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ท้ายสุดเลย ข้อนี้นะคะก็จะเป็นด้านดีหน่อยนะคะ ฟังด้านลบมา หลายข้อแล้วนะคะ ผู้ชายตุรกีนะคะเป็นผู้ชายที่แบบรักครอบครัวมากๆนะคะ อยากจะบอกสาวๆเลยนะคะ ว่าถ้าคุยกับหนุ่มตุรกีแล้วเนี่ยหนุ่มตุรกีนะคะเป็นหนุ่มที่รักครอบครัวมากนะคะ รักแม่มากๆ ถ้าใครได้เป็นแฟนกับคนตุรกีนะคะ ตกลงปรงใจแต่งงานแล้วเนี่ย ถ้าเราเจอคนที่ดีนะคะ เจอคนที่จริงใจจริงจังกับเราจริงๆเนี่ย เขาจะดูแลเราดีมากๆนะคะ ไม่เจ้าชู้ ก็คือทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อครอบครัวนะคะ ตัวเองจะทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำยังไงก็แล้วแต่นะคะ ไม่เป็นไรขอแค่ลูกกับภรรยาสบายนะคะ ถ้าให้ฉายากับหนุ่มตุรกีบิ่มขอตั้งฉายาให้เขาก็คือเป็น Family Man เป็นผู้ชายที่แบบรักครอบครัวมากๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆวันนี้นะคะบิ่มก็สรุปมาให้เพื่อนๆฟังสั้นๆนะคะ 5 ข้อด้วยกันเกี่ยวกับหนุ่มตุรกีนะคะ 5 ข้อควรรู้ ถ้าเราจะคบกับหนุ่มตุรกีนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นข้อมูลความรู้ให้เพื่อนๆนะคะ ได้รู้จักกับหนุ่มตุรกีให้มากขึ้นนะคะสำหรับใครที่คุยกับหนุ่มตุรกีอยู่นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เจอกับคนดีๆ วันนี้บิ่มก็
Jumping and hopping
ต้อง ขอตัวไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
เลย
สวัสดีค่ะ
Jumping and hopping เลย